นี่คือการกลับมาอีกครั้งของเท้าวิ่งรุ่นระดับตำนานของ ASICS ASICS Gel Nimbus version ที่ ยี่สิบห้า รองเท้า Max Cushion Daily Trainer รุ่นยอดนิยมจาก ASICS ที่มีการปรับปรุงแบบยกเครื่องใหม่เกือบทั้งหมด ทำให้เป็นหนึ่งในรุ่นที่มาแรง และได้รับความสนใจอย่างมากในหมู่นักวิ่ง บ้างก็ว่าเป็นรองเท้าที่นุ่มที่สุด ใส่สบายสุดในตอนนี้เลยครับ แต่ Nimbus ยี่สิบห้า คู่นี้มันจะเหมาะกับทุกคนไหม และจะเหมาะกับการวิ่งแบบไหนมากที่สุด เราไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่วง ห้าสิบ เค Full Review กับผมแอคจาก Run All Out นะครับ ผมไม่ได้เป็นนักวิ่ง elite ผมคนที่รักและหลงใหลในการวิ่ง เลยอยากมาแชร์ประสบการณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับการวิ่ง รวมไปถึงการรีวิว และเคล็ดลับในการเลือกซื้อรองเท้า เพื่อให้เพื่อนๆสามารถเลือกซื้อได้ง่ายขึ้นครับ และเช่นเคยรองเท้าคู่นี้ผมซื้อเป็นไม้เงินผมเองนะครับ ไม่มีใครจ้างให้ผมทำรีวิวหรือว่าทำคลิปนี้ และไม่มีใครมีโอกาสได้ดูคลิปนี้ก่อนคุณครับ ดังนั้นการรีวิวจะเป็นไปตามประสบการณ์ใช้งานจริงกว่า ห้าสิบ กิโลเมตร ไม่มีการอวย ไม่มีการ bias อย่างแน่นอนครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปดูสเปคกันก่อนเลยครับ สำหรับเจ้าตัว Asics Gel Nimbus ยี่สิบห้า คู่นี้ เป็นรองเท้าที่ถือว่าเป็น model change เลยก็ว่าได้นะครับ เปลี่ยนแปลงรูปแบบการดีไซน์ทั้งหมดต่างจากรุ่นที่ ยี่สิบสี่ อย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ โดยผมจะมาพูดถึงเรื่องว่ามีจุดไหนบ้างที่มีการเปลี่ยนแปลงจากรุ่นก่อนหน้าครับสำหรับเรื่องน้ำหนักของเท้าคู่นี้นะครับสำหรับรุ่นของผู้ชายเนี่ยน้ำหนักจะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ กรัมที่ เก้า ยู เอส ครับ ถือว่าเพิ่มขึ้นจากรุ่นก่อนเล็กน้อยครับสำหรับเรื่องความสูงส้นและ drop นะครับ ถือว่าเป็นจุดที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนเลยนะครับ โดยรุ่นที่ ยี่สิบห้า เนี่ยความสูงส้นอยู่อยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดห้า มิลลิเมตร ความสูงหน้าเท้าอยู่ที่ สามสิบสามจุดห้า มิลลิเมตร drop เนี่ยจะเปลี่ยนจาก สิบ มิลลิเมตร เป็น แปด มิลลิเมตรครับ และในตอนนี้ทาง ASICS ได้ออกมาทั้งรุ่นหน้าเท้าปกติไปจนถึงหน้ากว้าง สี่ เอ เลยละครับ เพื่อนๆอาจจะมีความสงสัยว่าทำไมความสูงส้นของเวอร์ชันที่ ยี่สิบห้า เนี่ยถึงแตกต่างกับรุ่น ยี่สิบสี่ มากมายขนาดนั้นนะครับแต่ทั้งที่ดูด้วยตาเนี่ยผมคิดว่าความสูงส้นเนี่ยไม่น่าต่างกันเยอะขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าเพราะจริงๆแล้วทาง ASICS ได้มีการเปลี่ยนแปลงการวัดความสูงส้นของตัวรองเท้านะครับ จากเดิมเนี่ยมีการวัดความสูงส้นแค่เฉพาะในส่วนของโฟม midsole เท่านั้น แต่ตอนนี้ทาง ASICS ได้เปลี่ยนมาวัดความสูงส้นแบบรวมทั้งความสูงของแผ่น insole ด้านในโฟม midsole แล้วก็ความหนาของยางพื้น outsole ด้วยละครับ ซึ่งเป็นแบบเดียวกับค่ายอื่นที่วัดความสูงส้นของรองเท้านั่นเองครับ สำหรับตัวผ้า upper จากเดิมที่เป็น Engineer Mesh เนี่ยเปลี่ยนมาใช้เป็น Engineer Knit นะครับซึ่งจะมีความนุ่มและมีความยืดหยุ่นมากกว่า แต่ก็มีน้ำหนักที่มากกว่า Engineer Mesh ครับซึ่งเจ้าตัว Engineer Knit เนี่ยจะมีความทนทานมากกว่า knit ทั่วๆไปครับสำหรับช่วงด้านหลังส้นเท้านะครับทาง ASICS เนี่ยได้เพิ่มเจ้าตัว heel pull tab มาให้นะครับเพื่อให้สามารถสวมใส่รองเท้าได้ง่ายขึ้นครับสำหรับเรื่องระบบการร้อยเชือกเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับสามรูด้านล่างเนี่ยทาง ASICS เปลี่ยนมาใช้แบบห่วงนะครับแทนที่เป็นการเจาะรูแบบธรรมดา เพื่อเพิ่มความสามารถในการรัดเชือกให้มันกระชับได้มากยิ่งขึ้นครับสำหรับในส่วนของโฟม midsole ทาง ASICS ได้เปลี่ยนมาใช้โฟมตัวใหม่อย่าง FlyteFoam Blast Plus Eco แบบเต็มทั้งแผ่นเลยนะครับมีคำว่า Eco เพราะว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของวัสดุที่ใช้ผลิตโฟม midsole เนี่ยทำมาจากวัสดุธรรมชาติครับสำหรับในส่วนที่ ห้า คือเจลตัวใหม่ครับรองเท้าคู่นี้คงมีเจลอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ทาง ASICS ใช้เจลตัวใหม่ที่เรียกกันว่า Pure Gel ซ่อนอยู่ด้านในครับตัว Pure Gel เนี่ยทาง ASICS เคลมว่ามีความนุ่มมากขึ้น และช่วยรับแรงกระแทกได้ดีมากขึ้นด้วยครับซึ่งจะมีให้ในส่วนของส้นเท้านะครับซึ่งในส่วนของหน้าเท้าเนี่ยเอาออกไปเป็นแบบโฟมล้วนๆเลยครับสำหรับในส่วนต่อไปก็คือยางพื้นรองเท้าหรือว่า outsole นะครับทาง ASICS เนี่ยได้เปลี่ยนมาใช้เป็นยาง เอ ห้า Plus หรือว่า ASICS High Abrasion Rubber แบบเต็มทั้งแผ่นเลยนะครับไม่เหมือนแบบก่อนที่มีให้เฉพาะในส่วนส้นเท้า และส่วนหน้าเท้าจะเป็น ASICS Light นะครับทำให้เพิ่มความสามารถการยึดเกาะถนนที่ดีมากขึ้นครับและจุดต่อไปที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือทาง ASICS เลือกถอดเจ้าตัว Trusstic System ออกไป ซึ่งเป็นระบบในการช่วยเสริมความมั่นคงการลงเท้าไม่ลงเท้าแล้วบิดไปบิดมาขณะวิ่งครับซึ่งทาง ASICS ก็บอกว่าไม่มีความจำเป็นต้องใช้ระบบนี้ เนื่องจากว่ามีการออกแบบตัวฐานรองเท้าแบบใหม่ที่มีความกว้างมากขึ้นนะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่าช่วงโฟม midsole เนี่ยจะมีความหนาและบานออกไปด้านข้างนะครับมากกว่าข้อเท้าเราซะอีกนะครับทำให้ทาง ASICS คิดว่าไม่มีความจำเป็นต้องใช้ระบบ Trusstic System นี้ ตัวรองเท้าก็ยังมีความมั่นคงดีอยู่ครับ และส่วนสุดท้ายคือรูปทรงของตัวรองเท้านะครับ ซึ่งทาง ASICS เนี่ยได้ออกแบบให้ตัวรองเท้าเนี่ยมีความเชิดช่วงปลายเท้ามากขึ้นทำให้ตัวรองเท้าเนี่ยมันมีความเป็นม้าโยกมากขึ้นนะครับหรือที่เรียกกันว่า rocker shape นี่แหละครับ ซึ่งเวลาวิ่งทรงรองเท้าแบบนี้จะช่วยในการกลิ้งเท้าไปข้างหน้าได้ลื่นไหลและ smooth มากขึ้นครับ สำหรับในส่วนที่ยังคงเหมือนเดิมจากรุ่นที่แล้วเนี่ยก็คือในส่วนของลิ้นรองเท้าครับ ตัวลิ้นรองเท้าเนี่ยคงเป็นแบบผ้า knit แบบเดิมนะครับ ซึ่งมีความยืดหยุ่นสูงมากๆเลยนะครับ และยังมีการเย็บติดกับ upper แบบเดิมด้วยนะครับสำหรับในส่วนที่ สอง ที่เหมือนเดิมก็คือด้านข้างเนี่ยเป็นโลโก้ของทาง ASICS ที่ทำหน้าที่เป็น overlay ช่วยเสริมความมั่นคงของตัวผ้า upper และความมั่นคงในการลงเท้าด้วยครับสำหรับในส่วนเชือกรองเท้าเนี่ยยังคงให้เป็นแบบเดิมนะครับ เป็นลักษณะแบบแบนนะครับ แล้วก็มีความบาง แต่ไม่ได้บางมากนะครับ อยู่ระดับกลางๆ และยังมีความยืดหยุ่นสูงพอใช้ได้นะครับ ตัวเชือกรองเท้าเนี่ยก็มีความยาวพอสมควร สามารถร้อยเชือกด้านบนสุด หรือว่าผูกแบบ runner knot ได้ไม่มีปัญหาครับสำหรับในส่วนของ heel counter ด้านหลังส้นเท้านะครับ ทาง ASICS คงให้เป็นโครงพลาสติกแข็งๆแบบเดิมนะครับ ช่วยเสริมความมั่นคงเวลาลงเท้าดูและแข็งแรงเหมือนเดิมครับสำหรับในส่วนของ heel collar และล็อกข้อเท้านะครับ ทาง ASICS ยังคงให้เป็นแบบนุ่มฟูแบบเดิมครับสำหรับในส่วน insole หรือว่าพื้นชั้นในของเท้านะครับ ทาง ASICS ยังคงให้เป็นแบบนุ่มและก็หนานะครับ และถอดออกได้เช่นเคยครับ และสำหรับเรื่อง feeling ในการสวมใส่รองเท้าคู่นี้นะครับ เช่นเคยเนี่ยผมได้ทดสอบรองเท้าคู่นี้มากว่า ห้าสิบ กิโลเมตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Easy Pace Long Run Pace Tempo Pace และก็ Stride Pace ครับ และจากการทดสอบเนี่ยผมคิดว่าตัวรองเท้าคู่นี้ต้องการการ break in สักเล็กน้อยนะครับ ไม่ว่าจะในส่วนของผ้า upper เนี่ยให้มันยืดหยุ่นตามรูปเท้าของเรา ในส่วนของ midsole ให้มันคลายตัวสักเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าความรู้สึกเนี่ยจะเป็นไงรอติดตามช่วงต่อไปครับครับครับสำหรับเรื่องความสบายในการสวมใส่ เรื่องความสบายเนี่ยผมถือว่าเป็นจุดเด่นจุดขายของตัว Nimbus ยี่สิบห้า เลยก็ว่าได้นะครับ เนื่องจากว่าตัวผ้า upper ที่เป็นผ้า engineered knit เนี่ยมีความยืดหยุ่นนุ่มสบายนะครับ ให้อารมณ์คล้ายๆกับเราสวมใส่ถุงเท้าเลยครับสำหรับในส่วนเรื่องรองเท้าเป็นอีกจุดที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ ผมดีใจที่ทาง ASICS เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากรุ่นก่อนมากเท่าไหร่นะครับยังแอบคิดว่าเจ้าตัวรุ่นใหม่เนี่ยตัวเรื่องรองเท้ามีความยืดหยุ่นมากรุ่นก่อนด้วยซ้ำนะครับ สวมใส่ไปรู้สึกว่ามีความนุ่มนะครับสบายข้อเท้าเวลาที่เราวิ่งมากทีเดียวครับ และอีกทั้งในส่วนของ heel collar รอบข้อเท้าเนี่ยทาง ASICS บุมาให้หนาและก็ฟูนะครับสวมใส่เท้าเข้าไปรู้สึกว่ามันสบายข้อเท้าเวลาที่เราวิ่งครับแต่ถึงแม้ว่าความกว้างด้านในของเท้าเนี่ยทาง ASICS จะไม่ได้ดีไซน์แบบมีความกว้างขวางขนาดนั้นนะครับแต่เนื่องจากว่าผ้า upper เนี่ยเป็นผ้า knit ดังนั้นเวลาที่เราสวมใส่เข้าไปเนี่ยตัวผ้า knit เนี่ยมันจะสามารถขยายออกไปตามรูปเท้าของเราได้นะครับช่วงแรกในการสวมใส่เนี่ยจะรู้สึกว่าผ้า upper มีความรัดมีความกระชับมากสักหน่อยนะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับใส่ไปเรื่อยๆเนี่ยตัวผ้า upper มีความยืดหยุ่นที่เอาตามรูปเท้าไม่รู้สึกอึดอัดนะครับและประกอบกับช่วงกลางเท้าเนี่ยทาง ASICS ทำให้กว้างขวางมากขึ้นนะครับทำให้สวมใส่สบายเท้าเราวิ่งแต่โลแรกจนโลสุดท้ายเลยครับสำหรับเรื่องความนุ่มสบายของตัวโฟม midsole ทาง ASICS ที่มีการปรับจูนตัว FlyteFoam Blast Plus Eco ให้มีความนุ่มและยังคงมีความแน่นอยู่นะครับเวลาลงเท้าไปเนี่ยจะรู้สึกถึงความนุ่มของตัวโฟม midsole แต่ยังคงให้ความแน่นอาจจะมีการยวบเล็กน้อยนะครับแต่คงให้ความรู้สึกถึงการ support และดูดซับแรงเวลาที่เราลงเท้าครับ กอบกับเจ้าตัว Peel Gel ด้านในเนี่ยจะรู้สึกถึงความนุ่มไม่มีความ firm เหมือนในรุ่นที่ ยี่สิบสี่ นะครับให้ความรู้สึกว่ามันช่วยดูดซับแรงกระแทก support ได้ดีทีเดียวครับแต่ด้วยความนุ่มสบายของตัวรองเท้าเนี่ยจะต้องแลกมาด้วยการระบายอากาศที่ดีไม่เท่าที่ควรนะครับเนื่องจากว่าตัวผ้า upper เนี่ยผ้า knit ค่อนข้างหนานะครับด้านบนเนี่ยก็มีความหนาและก็ฟูนะครับทำให้เวลาที่เอารองเท้าคู่นี้มาวิ่งยาวในเขตร้อนชื้นแบบบ้านเราเนี่ยให้ความรู้สึกว่ามีการอบร้อนเหมือนกันนะครับเอาละครับสำหรับเรื่องความกระชับของรองเท้ารองเท้าคู่นี้ให้ความกระชับดีไม่เลวเลยนะครับเนื่องจากว่าตัวผ้า upper เนี่ยเป็นผ้า engineered knit นะครับซึ่งให้ความยืดหยุ่นดีแต่ไม่ยวบไม่ย้วยนะครับให้ความรู้สึกว่าเหมือนสวมใส่ถุงเท้าเลยครับและทั้งตัวรูรอยเชือกที่เป็นแบบห่วงเนี่ยเวลาที่ผมรัดเชือกเข้าไปแน่นๆจะรู้สึกว่าตัวห่วงเนี่ยมันช่วยดึงผ้า upper ให้มันกระชับมากขึ้นกว่ารุ่นก่อนทีเดียวครับประกอบกับช่วง heel collar ถึงแม้ว่าทาง ASICS เนี่ยจะบุมาให้หนาก็ฟูนะครับแต่สวมใส่ไปจริงเนี่ยจะรู้สึกว่าช่วงข้อเท้าเนี่ยโอบรัดดีพอสมควรนะครับช่วง heel counter ก็เป็นโครงแข็งๆทำให้ช่วยประคองเท้าเวลาที่เราวิ่งให้ความชับดีทีเดียวครับสำหรับช่วงแรกๆในการสวมใส่ เพื่อนๆอาจจะคิดว่าตัวรองเท้าค่อนข้างเถอะทะนะครับ ใส่ไปแล้วเนี่ยวิ่งไปตัวรองเท้าไม่ค่อยติดไปกับเท้าเท่าไหร่นะแต่เวลาวิ่งไปสักพักเวลาผ้า upper เนี่ยมันเริ่มคลายตัวมันเริ่มยืดหยุ่นเข้ากับรูปเท้าของเราเนี่ยจะรู้สึกว่าตัวรองเท้าให้ความกระชับดีเยี่ยมนะครับไม่มีการหลุดส้นเลยละครับรองเท้าคู่นี้ก็เลยถือว่าเป็นรองเท้า Max Cushion Daily Trainer ที่ให้ความกระชับดีเยี่ยมมากคู่หนึ่งครับ เอาละครับสำหรับเรื่องความมั่นคงของรองเท้าคู่นี้นะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าเรื่องความมั่นคงเนี่ยไม่ค่อยประทับใจผมเท่าไหร่นะครับ ถึงแม้ว่าทาง ASICS เนี่ยจะมีการปรับฐานรองเท้าให้มีความกว้างมากขึ้นนะครับ แบบเรียกว่ากว้างกว่าข้อเท้ามากขนาดนี้เลยนะครับ คล้ายๆกับคอนเซปต์ของตัว Nike Invincible Run นะครับ แต่ด้วยความที่ตัวโฟม midsole เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ ประกอบกับทาง ASICS เนี่ยได้ถอดตัว Trusstic System ออกไปเนี่ยทำให้ผมรู้สึกว่าเวลาที่ลงเท้า โดยเฉพาะลงในช่วงของกลางเท้าและหน้าเท้าจะรู้สึกไม่ค่อยมั่นคงมากเท่าไหร่นะครับ เมื่อเทียบกับรุ่นที่ ยี่สิบสี่ ครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนที่ลงด้วยส้นเท้าก่อน ตัวรองเท้าเนี่ยให้ความมั่นคงดีไม่มีปัญหานะครับ สามารถลงได้แบบเต็มเท้าเลยละครับ เอาละครับ เรามาพูดถึงเรื่อง performance กันบ้างนะครับ โดยผมจะทดสอบตัวรองเท้าเนี่ยเป็นหลากหลายช่วงความเร็วนะครับ โดยเริ่มต้นจาก easy pace นะครับ ไปที่ tempo pace และไปจบที่ความเร็วสุดๆแบบ stride pace ครับ เอาละครับ เริ่มเริ่มต้นจากการวิ่ง pace ช้าๆชิว pace easy กันก่อนนะครับ pace easy ผมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก หกจุดหนึ่งถึงหกจุดสาม ประมาณนี้นะครับ ความรู้สึกแรกที่ได้คือตัวรองเท้าเนี่ยไม่ให้แรงดีดกลับ หรือที่เรียกกันว่า energy return มากสักเท่าไหร่นะให้แต่ความนุ่มสบายเวลาที่เราวิ่งตัวรองเท้าเนี่ยมันไม่ค่อยเด้งไม่ค่อยพุ่งส่งในจังหวะที่เราก้าวเท้าเท่าไหร่ครับ แต่พอเอารองเท้าคู่นี้ไปวิ่งต่ออีกสักระยะ ผมกลับรู้สึกว่าตัวรองเท้าเนี่ยวิ่งสนุกมากขึ้นนะครับ ให้ความรู้สึกว่าตัวโฟม midsole มันดีดเด้งมากขึ้นด้วยซ้ำทำให้เราสามารถกลิ้งเท้าไปแบบไหลๆไปได้เรื่อยๆ เหมือนจะมี performance ที่ดีมากขึ้นกว่าเก่านะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะมาจากผ้า upper ที่มันขยายออกตามรูปเท้าของเรา เริ่มรวมร่างของเท้าแล้วเนี่ยได้ทั้งความกระชับบวกกับตัวโฟม midsole ที่เรานวดมันจนได้ที่แล้วเนี่ยให้การดีดเด้งที่มากขึ้นกว่าเก่าครับ อีกทั้งตัวรูปทรงของเท้าเนี่ยที่มีการดีไซน์รูปทรงแบบไม้โยกมากขึ้นทำให้เราสามารถกลิ้งเท้าไปข้างหน้าได้อย่าง smooth และลื่นไหลมากขึ้นกว่ารุ่นก่อนครับ เอาละครับสลับการรองเท้าคู่นี้ไปทดสอบในย่านความเร็วสูงขึ้นมาหน่อย เช่นในย่าน tempo pace ของผมจะอยู่ที่ประมาณสัก ห้า ครึ่งประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวผมคิดว่ารองเท้าคู่นี้อาจจะไม่เหมาะในการนำมาซ้อมทำความเร็วนะครับ ถึงแม้ว่าตัวโฟม midsole จะเป็นโฟม FlyteFoam Blast Plus ที่เพื่อนคิดว่าอาจจะเหมือนกับที่อยู่ในตัว Novablast สาม แต่ว่าตัวนี้เป็น FlyteFoam Blast Plus Eco นะครับ มันให้แรงดีดกลับที่น้อยกว่าที่อยู่ใน Novablast สาม ครับทำให้เวลาที่เราเอามาซ้อมทำความเร็วเนี่ยอาจต้องคอยโน้มตัวไปข้างหน้าช่วยเวลาที่เราวิ่ง ให้ความรู้สึกว่าตัวรองเท้าคู่นี้อาจจะต้องใช้กล้ามเนื้อใช้เส้นเอ็นเรามากขึ้นสักหน่อยครับ ดังนั้นผมก็เลยไม่เอาเจ้า Nimbus ยี่สิบห้า ไปทดสอบในรูปแบบของ Interval นะครับ ผมคิดว่ามันไม่เหมาะจริงๆ ก็เลยไปทดสอบความเร็วและการตอบสนอง และรอบขาในรูปแบบของ Stride นะครับ ซึ่งเป็นการวิ่งด้วยความเร็วแบบสั้นๆ ผลที่ได้ก็คือตัวรองเท้าเนี่ยวิ่งพอได้นะครับ แต่ไม่สนุกเท่าไหร่ เนื่องจากว่าตัวโฟม midsole เนี่ยมันให้แรงดีดกลับที่ไม่มากสักเท่าไหร่ บวกกับรูปทรงของเท้าที่ค่อนข้างเทอะทะทำให้ความเร็วเนี่ยมาช้า และควงขาเนี่ยยังทำได้ยากด้วยแหละครับ ดังนั้นรองเท้าคู่นี้ผมคิดว่าไม่เหมาะกับการเอามาทำความเร็วจริงๆครับ สำหรับเรื่องความสามารถในการ support เนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับรองเท้าคู่นี้ให้การ support ดีเยี่ยมนะครับจากการที่ผมไป test แบบ long run มาเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวรองเท้าเนี่ยให้การ support ช่วยดูดซับแรงกระแทกได้ดีเยี่ยมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพื้นโฟมที่ทาง ASICS เนี่ยทำให้หนามากนะครับประกอบกับมี pure gel อยู่ด้านในเนี่ยทำให้รู้สึกว่าสบายใจหายห่วงครับเอาละครับสำหรับเรื่องความสามารถในการยึดเกาะถนน จากการทดสอบมาหลายพื้นผิวไม่ว่าจะเป็นพื้นกระเบื้องฟุตบาท พื้นคอนกรีต พื้นลาดยาง ไม่พบว่ามีการลื่นไถลแต่อย่างใดนะครับ ตัวยาง เอ ห้า plus เนี่ยให้การยึดเกาะดีพอสมควรนะครับ แต่ว่าผมได้ทดสอบแค่เฉพาะบนพื้นแห้งเท่านั้น เนื่องจากช่วงนี้ฝนไม่ค่อยตกนะครับ มีแต่ฝุ่นและด้วยความที่เป็นยาง เอ ห้า plus ผมคิดว่าน่าจะเกาะบนพื้นเปียกได้ดีพอสมควรนะครับไว้ผมไปลงบนพื้นเปียกอีกสักครั้ง แล้วผมมาเล่าให้ฟังว่ามีการลื่นไถลบ้างหรือเปล่านะครับสำหรับเรื่องความทนทานของเท้าคู่นี้ จากการใช้งานไปกว่า ห้าสิบ กิโลเมตร ผ้า upper ด้านบนยังมีสภาพดีอยู่มากๆนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆ ในส่วนของยางเอาโซหรือว่ายางพื้นชั้นล่างเนี่ยก็ยังมีสภาพดีอยู่นะครับ ตัวยาง เอ ห้า plus เนี่ยไม่เห็นรอยสึกอะไรที่ชัดเจน คิดว่าตัวรองเท้าน่าจะมีอายุการใช้งานยาวๆนะครับ ไปได้ถึง หกร้อยถึงเจ็ดร้อย กิโลเมตร ใช้ไปยาวๆเลยครับ สำหรับเรื่องราคาและสีทาง ASICS เนี่ยเปิดตัวมาที่ราคา หกพันห้าร้อย บาทครับ โดยของผู้ชายเนี่ยจะมีทั้งหมด ห้า สี โดยสีเปิดตัวเนี่ยจะเป็นสีฟ้าๆนะครับ รุ่นใหม่จะเป็นสีเทานะครับ มีสีแดงนะครับ และจะมีตัว Light Show ซึ่งเป็นรุ่นที่มีแถบเรืองแสง ช่วยเพิ่มความสามารถในการมองเห็นเวลาที่เราวิ่งตอนคืนครับ และอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นรุ่นแพลตินัมครับ จะมีความเงาเงาวับวับในส่วนของโฟม midsole ครับสำหรับรุ่นของผู้หญิงเนี่ยจะมีทั้งหมด หก สีนะครับ โดยสีเปิดตัวจะเป็นออกสีชมพูพีชนะครับ มีสีม่วง มีสีขาวครีมครีม มีสีขาวแล้วก็ลายสีน้ำเงินนะครับ และยังมีตัว Light Show เหมือนตองของผู้ชาย และในส่วนของแพลตินัมก็มีเช่นเดียวของผู้ชายด้วยครับสำหรับเพื่อนๆที่มีเท้ากว้างไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ทาง ASICS เนี่ยก็มีความกว้างมาให้ตั้งแต่หน้าเท้า standard ไปจนถึงหน้าเท้ากว้าง สี่ อี เลยละครับ เอาละครับเรามาถึงเวลาให้คะแนนรองเท้าคู่นี้กันแล้วครับสำหรับเรื่องดีไซน์เนี่ยผมให้ เก้า คะแนนเลยนะครับ ผมชอบเรื่องรูปทรงสีสัน และดีไซน์ที่ผมคิดว่าทาง ASICS เนี่ยทำมาได้ดีทีเดียวนะครับสำหรับเรื่องน้ำหนักเนี่ยผมให้ เจ็ด คะแนนนะครับ ถึงแม้ว่าน้ำหนักเนี่ยมันจะไม่ได้เบามาก แต่เมื่อเทียบรองเท้าประเภท Max Cushion แบบเดียวกันแล้วเนี่ยผมคิดว่าน้ำหนักเนี่ยไม่ได้มากเท่าไหร่ครับสำหรับเรื่องความกระชับเนี่ยผมให้ แปด คะแนนนะครับ เนื่องจากรองเท้าเนี่ยมีความกระชับที่โอเคมากๆสำหรับรองเท้าสาย support ครับส่วนเรื่องการดีดเด้งและตอบสนองผมให้ หก คะแนนนะครับ ตัวโฟม FlyteFoam Blast Plus Eco เนี่ยไม่ค่อยแรงดีดกลับมากสักเท่าไหร่สำหรับเรื่องความทนทานเดี๋ยวผมให้ แปด คะแนนนะครับ เรื่องความหลากหลายในการใช้งานเนี่ยผมให้ สี่ คะแนนนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่ามันเป็นรองเท้าที่แบบใช้งานเฉพาะกิจจริงๆนะครับ เน้นเรื่องความสบาย เหมาะกับวิ่งช้าชิวๆวิ่งเร็วไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่เลยครับสำหรับเรื่องราคาเนี่ยผมให้ หก คะแนนนะครับสำหรับเรื่อง Innovation เนี่ยผมให้ เก้า คะแนนนะครับเพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงแบบ model change เปลี่ยนรูปแบบการใช้งานมีการใส่เทคโนโลยีอะไรใหม่ๆ อย่างเช่นพวก Pure Gel อีกด้วยครับ สกอร์รวมอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งสองห้า คะแนนครับ แล้วรองเท้าคู่นี้เหมาะใครบ้าง รองเท้าคู่นี้เหมาะคนที่มีภาวะเท้าปกตินะครับ ทาง ASICS ก็บอกมาชัดเจนว่ารองเท้าเนี่ยผลิตมาให้คนที่มีภาวะเท้าปกติ แต่ว่าคนที่มีภาวะเท้าลมเท้าแบนเล็กน้อยเนี่ยสามารถพอใส่ได้นะครับ เนื่องจากว่าตัวฐานรองเท้าเนี่ยมีความกว้างพอสมควรทำให้รู้สึกถึงความมั่นคงพอได้อยู่ครับ และรองเท้าคู่นี้ผมคิดว่าน่าจะเหมาะกับคนที่กำลังมองหารองเท้านุ่มๆใส่สบายให้การ support ดีๆสักคู่นะครับ เอาไว้ใส่เดินออกกำลังกายหรือว่าใส่วิ่งจ็อกกิ้งหรือแม้กระทั่งจะเอาไว้ใส่ทำงานสำหรับเพื่อนๆที่ต้องยืนเป็นเวลานานเนี่ยผมคิดว่า Nimbus ยี่สิบห้า คู่นี้ตอบโจทย์มากนะครับ ให้ความสบายแบบขั้นสุดจริงๆนะครับไม่ว่าในส่วนของ upper เนี่ยที่ผมคิดว่าน้อยคนจะปฏิเสธว่ารองเท้าคู่นี้ใส่ไม่สบายนะครับ อีกทั้ง ASICS เนี่ยให้โฟม midsole มาแบบหนามากๆเลยนะครับทำให้การ support ที่ดีเยี่ยมตัวรองเท้าเนี่ยถึงแม้จะมีความนุ่มแต่ยังมีความแน่นอยู่นะครับ ไม่ยวบไม่ย้วยมากเท่าไหร่ครับ ผมก็เลยคิดว่ารองเท้าคู่นี้ใส่ได้ทุกคนนะครับ ได้ทุกเพศทุกวัย แม้กระทั่งคนที่มีน้ำหนักตัวเยอะเนี่ยก็ใส่ได้สบายหายห่วงครับ แล้วรองเท้าคู่นี้ก็เหมาะกับนักวิ่งมือเก่าเหมือนกันนะครับ ที่กำลังมองหารองเท้า Recovery Shoe ดีๆสักคู่นะครับ เอาวิ่งเบาๆ เอาไว้ฟื้นฟูกล้ามเนื้อนะครับ หลังๆที่เราซ้อมมาอย่างหนักหน่วงครับ แล้วรองเท้าคู่นี้ผมคิดว่าเหมาะคนที่ชอบลงด้วยส้นเท้าก่อน หรือที่เรียกกันว่า Heel Striker นะครับ เนื่องจากว่าตัวรูปทรงของตัวรองเท้าเนี่ยมีการดีไซน์ให้เอื้อต่อการลงด้วยส้นเท้าก่อนครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของช่วงส้นเท้าที่มีความหนา มีความแน่นนะครับ ประกอบกับมี Pure Gel อยู่ด้านในนะครับทำให้ช่วยลดแรงกระแทกในจังหวะที่เราลงด้วยส้นเท้า และตัวทรงเท้าเนี่ยเป็นทรงแบบมาโยกนะครับ มันช่วยให้เราสามารถกลิ้งเท้าออกไปและ toe off ไปด้านหน้าได้อย่าง smooth และลื่นไหล และยิ่งถ้าเพื่อนดีดส้นเพิ่มขึ้นสักเล็กน้อยนะครับ ให้มันครบวงรอบขา หรือที่เรียกว่า gait cycle เนี่ยรองเท้าคู่นี้จะกลายเป็นรองเท้าที่วิ่งสนุกมากขึ้น ช่วยประหยัดพลังงาน และทำให้เหนื่อยน้อยลงเวลาเราวิ่งด้วยครับ เอาละครับสำหรับเรื่องการเลือกไซส์ของรองเท้าคู่นี้เผื่อเพื่อนๆจะสนใจซื้อรองเท้าคู่นี้ออนไลน์ ส่วนตัวผมคิดว่ารองเท้าคู่นี้ใส่ตรงไซส์นะครับ เพื่อนๆใส่ไซส์ไหนเป็นประจำเนี่ยก็ใส่ไซส์นั้นนะครับแม้ว่าการสวมใส่ครั้งแรกเนี่ยเพื่อนๆจะรู้สึกว่ามันโอบรัดเกินไปมันแน่นเกินไปก็ตามนะครับแต่เวลาใส่ไปเรื่อยๆเนี่ยตัวผ้า upper ที่เป็นผ้า knit เนี่ยมันจะขยายออกตามรูปเท้านะครับทำให้ไม่อึดอัดเท่าไหร่ครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีหน้าเท้ากว้างสักหน่อยเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เนื่องจากว่าทาง ASICS เนี่ยเขาทำมาให้มีหลากหลายความกว้างหน้าเท้าให้เลือก ไม่ว่าจะเป็น Standard B-Boy สอง อี ไปจนถึง สี่ อี นะครับ เพื่อนๆกว้างขนาดไหนก็เลือกใส่ตรงไซส์ได้เลยครับ สรุปแล้ว Asics Gel Nimbus รุ่นที่ ยี่สิบห้า เนี่ยถือเป็นรองเท้า Max Cushion Daily Trainer หรือรองเท้าสายสปอร์ตที่เน้นความสบายแบบขั้นสุดเลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่กำลังมองหารองเท้าวิ่งที่เอาไว้ใส่เดินใส่วิ่งใส่จ็อกกิ้งวิ่งเบาๆเนี่ยผมคิดว่ารองเท้าคู่นี้น่าอยู่ใน top list ของเพื่อนแน่นอนครับ แต่แน่นอนครับรองเท้าคู่นี้ด้วยความที่มันสุดในเรื่องความสบายเนี่ยทำให้เป็นรองเท้าที่ใช้งานเฉพาะกิจนะครับเอาวิ่งช้าๆชิวๆอย่างเดียว วิ่งซ้อมทำความเร็วเนี่ยใช้ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหารองเท้าวิ่งที่สามารถทำได้ทุกอย่างวิ่งช้าก็ได้วิ่งเร็วก็ได้ ผมคิดว่ารองเท้าคู่นี้ยังไม่ตอบโจทย์นะครับ ให้เพื่อนลองดูพวก ASICS Novablast สามเนี่ยน่าถูกใจมากกว่าครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้นะครับ ใครชอบคอนเทนต์ประมาณนี้ก็ฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ ใครมีคำถามเกี่ยวกับรองเท้าคู่นี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้นะครับ ผมตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับสำหรับรองเท้าคู่ต่อไปในช่วง ห้าสิบ เค Full Review จะเป็นอีกหนึ่งรองเท้าระดับตำนานนะครับ จากค่าย Hoka ก็คือรองเท้าคู่นี้ครับ Hoka Clifton เวอร์ชันที่ เก้า ครับ ซึ่งผมได้ทำคลิป First Run ไปแล้ว ก็คือความรู้สึกแรกในการสวมใส่รองเท้าคู่นี้ ตอนนี้ผม test ครบ ห้าสิบ กิโลแล้วนะครับ เพื่อนๆคนไหนรอชมคลิปรีวิวแบบเต็มๆ ก็กดกระดิ่งติดตามรอชมได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ